แม่จ๋า
ครับ
เอาเสียงหน่อยมาบ่ เปลี่ยน
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
ขุดได้
ระวังมันหนีบระวังมันหนีบ
แม่ ลองถ่ายรูปหนูขุดดู
ได้มาแล้ว
ท่านผู้ชม
โอ
แม่ผมได้แล้วครับ
้ ยปูหนีบ
มันจะหนีบครับ หนีบ
นะฮะ
มันก็หนีบผมเหมือนกันครับตอนนั้นมันหนีบผม แม่ผมก็ยัง หาปูอยู่ครับ แล้วผมก็ได้ ปูแล้ว นี่ปูเล็กนี่ปูเล็ก ทั้งหมดปูใหญ่หมดเลยครับมีตัวเดียวที่เป็นปูเล็กตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลังขุดอยู่ครับ ขุดอยู่ดินเหนียวมันก็จะ
นี่ไงได้แล้วเนี่ยนะโมดูสิถ่ายลงไปในรูให้คุณผู้ชมดู
เหนียว
เห็นไหม นี่ เอากล้องดูให้ดู มันฟ้ามันไม่เห็นกล้องไม่ฟ้า
เลือด โอ้โห เจ็บไหม
ได้แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลย
ผมจับไม่ได้ครับเลือดผมไหลแล้วครับดูนี่ ครับเลือดจริง
ไหนเลือดอยู่ไหนเอ้ยแม่ก็โดนหนีบ โอ้ยเจ็บ
ออกมาสักที
โดนหนีบไปแล้ว เดี๋ยว อึด อึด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 มาแล้ว มาแล้วนะเจ๊มาแล้วเอ้าได้แต่กล้ามมา
เอา
เอากล้ามไปก่อน <laughs> กล้ามไปก่อนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะลุ้นกันดูนะ ผมเจ็บมากผมต้องเอาดินเหนียวกบ
ไม่ยอมฮะไม่ยอมง่ายๆเลยตัวนี้ เรามาดูกันสิว่าจะตัวโตขนาดไหน นี่ไงได้มาแล้ว โอ้โห โดนหนีไปสองที
เด็กๆว่า
จึ๊บ
เด็กผมก็ขุดอีกระปูอีกแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแม่จ๋าจะถูกหลอกว่าไม่ได้อีกระปูหรือจะได้ครับ
ของบ้านเนาะ ไปกันบ่แวะบ้านนี่ก็บ่ได้อีกละ แค่เกี่ยวไปหับน้ำโมนั่นก็ยังว่าอยู่ว่าบ่แวะหาเพิ่นก่อน
แล้วผมเดี๋ยวเราดูกันเลยครับลุ้นนะฮะ ดู จะได้ไหมครับ
อย่าถ่ายใกล้มากขึ้นก่อนยังไม่เจอเลย
ตอนนี้นะ
สงสัยจะโดนหลอกครับ หาหูไม่เจอแล้วโดนหลอกแน่ๆเลยนะ โดนหลอกกับโมหูหารูหายแล้ว รูลึกมากอะน่าจะหลอกกับโมรูแล้วดูแล้ว โดนหลอกครับสรุปแล้วโดนหลอก
สรุปแล้วโดนหลอกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาใหม่กันเถอะ
ไปดู ปูใช่ไหม
เด็กๆต้องระวังการจับกระปูนะครับเพราะว่ามันหนีบผมด้วย
ไหนไหนให้ดูซิมันหนีบตรงไหน
หนีบสองครั้งเลย
มันหนีบตรงไหนนะโมครับ
เดี๋ยวหนู ตรงนี้ครับ
ไหน ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิประสบการณ์นะโมโดนปูหนีบนะ
ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้กัดไม่หนีบไม่แรงครับเป็นรอยช้ำสีม่วงนะครับ
ไหน
ส่วนตรงนี้เป็นเลือดเลยครับ
ไหนไหนตรงไหนเลือดลูก โอ้นี่ไงเป็นแผลเลย โอเค